ขอเริ่มเล่นแล้วครับมาที่ หมายเลข9ของทีมจ่าอ๋อยนะครับมาที่หมายเลข10ครับขึ้นชุด ดูแล้วครับแต้มแรกเป็นของใครนะครับมาแล้วครับหมายเลข14
ลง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 
สว่างโฟโต้ดิจิตอลครับมาที่ซูเปอร์สตาร์ของทีมครับหมายเลข7ไกรวิทย์
บอสบอสบอส กวนหน่อยกวนหน่อยกวนหน่อย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แลมแลมแลมบอสมาก่อนบอสมาก่อน
2 แต้มแรกเป็นของสว่างโฟโต้ดิจิตอลโดยผู้เล่นหมายเลข5ครับ เสน่ห์ มาแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับดาวรุ่งของทีมครับ
เยี่ยมน้องเยี่ยมเยี่ยม
ชุดลงไป
ครับครับครับ
ท่านที่ดูคู่เมื่อกี้นะครับก็หายใจรดต้นคอกันแล้วครับ
ชนไว้หลังอ่ะ
14ครับขึ้น ผู้เล่นของเจ้าครับรีบาได้ส่งมาที่หมายเลข10 ครับย้ายไปที่หมายเลข9
ออก ช้าไปช้าไป
9แคลรี่ไปที่ดาวรุ่งของทีมครับหมายเลข8ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาที่ตัวหลักของทีมครับหมายเลข15ขึ้นแล้วครับพี่ใหญ่ของทีมเสียการคอบอลแล้วครับเอาแล้วครับแหม ก็สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับเงินรางวัลก้อนโตนะครับจาก
อามช้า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 
สว่างแดนดินขับครั้งที่8นะครับกลุ่มคนรักบาสสว่างแดนดิน
เออ ช้าไปวัด
อีก10รางวัลนะครับ รวมไปถึงรางวัลใหญ่เป็น11รางวัลนะครับ
เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่ ดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วดู2 3 2 3 2 3ไปไปไปอาไป ไปดิ
เอาละครับหมายเลข10ครับซุปเปอร์สตาร์ของทีม ดูแล้วครับจังหวะขึ้น นี่นะครับ
โอ้โห อีกแล้วลูกนี้
เช็ดแป้นแล้วหยอดลงไปโอ้โหหมายเลข10ครับ วัฒนาสุทธิสิน11-12 จ่าอ๋อยลาดเป็ดนำอยู่คะแนนเดียว
โอ้โห
นี่ครับดูการสกัดกั้นนะครับ การบล็อก
บอลขวา
หมายเลข7ครับไกรวิทย์มาแล้ว ไกรวิทย์ไหลมาที่ผู้เล่นหมายเลข5เสน่ห์
บอล
ม้วนตัวกลับมาที่หมายเลข10ไกรวิทย์ให้เพื่อนครับแตะหยอดสวยเลยกันครับหมายเลข10มาแล้วครับ13-12ครับผัดกันนำผัดกันตามแล้วครับ
เห็นได้เปรียบอ่ะ
ได้ครับหมายเลข15ไหลกลับไปฝั่งซ้ายนะครับมาที่หมายเลข13
เฟ่ เฟ่เอาใหม่เฟ่ไม่เอาไม่เอา บอลขามาบอล กวนหน่อยกวนหน่อย ออกประตูบอล ไปครั้ง
พนักงานคุมเครื่องของเราก็เล่นการพนันกันแล้วครับตอนนี้ลูกละ40 บาทแล้วครับ การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับถ้าเล่นแล้วเสีย เอาดิ นี่ครับความมันความสะใจเวลาที่สกัดกั้น
ดีมาก นั่นแหละ บอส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  อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
แข็ง
เฮ้ยบอกกันเฮ้ย
ไก่วิทย์มาที่หมายเลข10ครับธีรพงศ์ ไก่วิทย์ให้เพื่อนแล้วครับ
อาร์มแปะเข้าไปครับ
นี่นะครับจอมทุบ3คะแนนแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับหมายเลข5เสน่ห์
ไม่เป็นไร เอาคุยกันเอา อาร์มหนึ่งอาร์มหนึ่งลูกหนึ่งเลย
ขึ้นเองครับเนี่ยไม่ขึ้นครับให้ แน่จอมทุบ3คะแนนครับ รีบาได้เอาแล้วครับหมายเลข8ขึ้นแตะหยอดลงไป
เยี่ยมเยี่ยมกล้าเล่นอย่างนั้นนะเนาะกล้าเล่น ลงลงลงมือหน่อยมือหน่อยกวนหน่อยอาร์มกวนหน่อยอาร์ม
65-55ครับคู่ชิงชนะเลิศ
กวนไว้กวนไว้เฮ้ย กวนไว้เฮ้ยกวนไว้กวนไว้
สว่างแดนดินขับครั้งที่8 นี่นะครับถ้าชุดลงก็ได้ประโยชน์ครับชุดไม่ลงก็นี่แหละครับโดนโต้กลับแล้ว
อามเอาบอล อามช่วย
ผู้เล่นของเจ้าและไปครับหมายเลข10
ไป
เอาละครับอย่างนี้ก็หมายเลข10ครับทำอะไรให้ดูหน่อยแน่แต่ยอดครับตรงนี้ หมายเลข10ของทีมก็พีรพงศ์
เลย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  เออ
ครับระยะห่าง10คะแนน ธงชัยครับลงไปให้กับอนุชา มาให้หมายเลข10ครับ เอาแล้วครับ
เอาใหม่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 
หมายเลข8 ได้บอลอีกครั้งหนึ่ง หมายเลข9 ครับตั้งศูนย์ใหม่แล้ว
เอาใหม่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 
เอาแล้วครับไกรวิทย์เนี่ยนิ่งๆครับทำอะไรให้ดูหรือเปล่าโอ้ย
อาร์มเอาหน่อยอาร์ม
ไหวไหมน้องไหวไหม
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย เลยหมดเลยหมด เอ้ย
นี่แหละครับ
ส่งนะ ช้าไปเลยช้าไปเลย ไม่ล้วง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 
ไม่ดังเลยวะ พี่ไม่ต้องขอเลย16 วิแล้ว
ปิ้งหน่อยปิ้งหน่อย
โอ้ยจักเฮ็ดหยังดอก